สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวซีรีส์จีนยุคปัจจุบันนะคะ พระเอกเป็นหมอฟินจนอยากป่วยทุกวัน ทั้งหมด 3 เรื่อง น่ารักมาก พระเอกน่ารักมากทั้ง 3 เรื่องนะคะ จะเป็นแนวแบบจิ้นจิ้นฟินฟินไม่ใช่คุณหมอจ๋าจะเป็นแบบคุณหมอขาแกแบบแย่วุ่นวายจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งนะ เดี๋ยวไปลองดูกันนะคะ ว่าจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า ถ้าใครชอบเหมือนกันอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ถ้าอยากดูรีวิวแนวไหนอีกพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลย ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe JIDAPA KT ให้ด้วยนะคะ เรื่องแรกค่ะ เรื่องนี้เราชอบที่สุดแล้วก็คือเรื่อง Begin Again นะคะ จริงๆอ่ะเราว่าเนื้อเรื่องมันคล้ายๆกับละครไทยเรื่องหนึ่งก็คือเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษใครที่เคยดูหมอสัตวรรษนะคะเวอร์ชันไทย คราวนี้ต้องมาดูเวอร์ชันจีนคือน่ารักฟินมาก ใครที่เคยเป็น FC หมอสัตวรรษนะคะ ต้องมาเป็น FC คุณหมอหลิงลุยของเราเลยค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวจะเล่าเรื่องย่อคร่าวๆให้ฟังนะคะเผื่อใครอยากจะตามมาดูด้วยกัน ก็คือนางเอกอ่ะเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆมากๆ very เก่งอ่ะแล้วก็แบบว่าเก่งมั่นใจแบบอยากได้อะไรต้องได้ ส่วนพระเอกจะเป็นแบบหมออบอุ่นแบบว่า ใช้เหตุผล ใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รักครอบครัว ก็คือนางเอกอ่ะโดนครอบครัวกดดันให้แต่งงานให้หาแฟน ให้เริ่มต้นมีชีวิตคู่ เริ่มมีครอบครัวได้แล้ว โดนพ่อกดดันหนักมากจนเหมือนแบบแล้ววันหนึ่งไปเจอแบบคุณหมอหลิงลุยของเราแบบที่น่ารักอบอุ่นแบบแสนดีขนาดนี้ก็ต้องอยากได้ปะเรายังอยากได้เลย แล้วมันมีจังหวะหนึ่งน้องชายนางเอกอะไปให้น้าของพระเอกยืมเงินไปประมาณ4ล้านนางเอกก็เลยฮุบหนี้เนี้ยมาเป็นหนี้ของตัวเอง แล้วบังคับให้พระเอกแต่งงานด้วย1ปีแลกกับการใช้หนี้นี้นะคะ ก็คือทั้งสองอะตกลงแต่งงานกัน1ปีทำตามสัญญานะคะ ก็อยู่ด้วยกันไปด้วยความอบอุ่นของคุณหมอ ก็คือแบบก็ยิ่งรักกันเข้าไปทุกวันทุกวันเจอความอบอุ่นของคุณหมอทุกวันทุกวันใครจะแบบว่าไม่หวั่นไหวซึ่งนางเอกเราอ่ะก็คือเหมือนแอบรักคุณหมอไปโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะ แล้วก็มีจุดเปลี่ยนที่แบบว่านางเอกอ่ะธุรกิจโดนหักหลังโดนโกง จนแบบบังคับให้ขายหุ้นให้หมดตระกูลนางเอกก็คือแทบล้มละลาย แล้วก็แบบว่าแม่พระเอกก็คือมาขอให้นางเอกแบบว่าปล่อยลูกเขาไปได้ไหมไปเรียนศึกษาด้านแพทย์ที่ต่างประเทศนะคะ เป็นเวลา3ปี ก็คือแบบนางเอกมันก็เลยแบบเจอจังหวะที่แบบมันล้มด้วยแล้วมันก็แบบอยากให้พระเอกไปได้ดีด้วยปล่อยพระเอกไปแล้วระหว่างที่นางเอกมันหนีพระเอกไปใช่ปะมันก็แบบไม่รู้ตัวว่ามันท้องนางก็เป็นแบบคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นแบบ single mom อะไรเงี้ยผ่านไป6ปีแล้วค่อยแบบกลับมาจีนเพื่อแบบจะมาลองแบบขยายสาขาเปิดธุรกิจที่จีนอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้กลับมาจีนแล้วได้จะกลับมาเจอกับพระเอกของเราคุณหมอหลิงลุยนะคะตอนแรกมันก็จะมีการง้องอนกันนิดหน่อยแต่พอสุดท้ายก็กลับมารักกันนะคะจบดีเรื่องนี้ใครอยากดูแบบ feel good หนังครอบครัวมีแบบหักมุมโกงกันนิดหน่อยต้องเรื่องนี้เลยค่ะ Begin Again เรื่องถัดไปเลยค่ะ เรื่องที่2ก็คือเรื่อง Intense Love นะคะ คุณหมอขาซุปตามาแล้วเอกจะเป็นซุปตาที่จีนนะคะแล้วก็ดังมากส่วนพระเอกจะเป็นหมอศัลยแพทย์มือดีมากแล้วก็สองครอบครัวเนี่ยก็คือแบบว่าสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็มีสัญญาแต่งงานกันมาตั้งแต่เด็กนะคะสองครอบครัวนี้บังคับให้พระเอกกับนางเอกมาเจอกันเพื่อตกลงแต่งงานใช่ไหมคะแล้วคราวเนี้ยนางเอกก็ไม่ยอมมาพระเอกก็ไม่ยอมมาต่างคนก็ต่างแบบทำงานแบบไม่แต่งฉันจะไม่อยากแต่งงานฉันไม่อยากตกลงแต่งงานครั้งนี้นะคะแล้ววันนั้นเองอ่ะก็คือนางเอกอ่ะขับรถกลับมาแล้วประสบอุบัติเหตุนะคะก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลของพระเอกเราก็ไปเจอพระเอกตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเป็นคู่หมั้นตัวเองจนไปเห็นป้ายชื่อที่แบบแปะไว้ตรงเสื้อพระเอกว่าแบบว่าเฮ้ยนี่มันชื่อคู่หมั้นแล้วนี่หว่าก็เลยตอนแรกอ่ะนางเอกก็จะแบบวางแผนว่าแบบทำให้คุณหมอคนนี้แบบว่าตกหลุมรักแล้วก็จะทิ้ง feel นั้นแล้วก็แบบสุดท้ายกลายเป็นนางตกหลุมรักคุณหมอแล้วคุณหมอก็ตกหลุมรักนางเรื่องนี้น่ารักฟินฟินอยากดูแบบหนังสบายๆผ่อนคลายแบบฟินฟินแนวคุณหมอต้องเรื่องนี้เลยเรื่องถัดไปนะคะก็คือเรื่อง Love in รักซึมลึกน่ารักมากเช่นกันก็คือแรกนางเอกแต่ไม่ได้คู่กับพระเอกนะคะนางเอกอาจจะมีแฟนอีกคนนึงซึ่งแฟนคนนี้ก็เหมือนแบบกลับไปกระนุ้งกระนิ้งกับแฟนเก่าทำให้นางเอกเราอะเสียใจจนแบบต้อง move on ออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็ประจวบเหมาะกับแบบว่านางเอกแบบรู้สึกแบบผิดปกติที่แบบช่วงหน้าอกนะคะก็เลยแบบไปตรวจกับคุณหมอซึ่งคุณหมอคนนี้ก็คือพระเอกของเราเป็นคุณหมอทรวงอกเพื่อแบบผ่าตัดก้อนเนื้อขนาด2เซนนะคะของนางเอกออกก็แบบว่าช่วงแรกๆคุณหมอก็แบบเห็นหน้าอกนางเอกโดยที่แบบใจไม่ตื่นเต้นเห็นหน้าอกนางเอกแล้วก็เห็นเป็นแบบอวัยวะชิ้นหนึ่งของร่างกายอะไรเงี้ยพอแบบพระเอกเห็นแบบเรียกอะไรพวงกุญแจรูปแมวของนางเอกที่แบบว่าเคยมีประวัติอดีตร่วมกันมาในสมัยเด็กๆนะคะที่แบบว่าผู้หญิงคนนี้เคยช่วยพระเอกแบบว่า healing ความรู้สึกแบบ ทำให้ความรู้สึกของพระเอกตอนเด็กในวัยเด็กที่แบบกำลังดีๆอะกลับมาดีได้นะคะแล้วก็เลยให้แบบนางเอกอะตอนเด็กอะก็คือให้พวงกุญแจเนี่ยกับพระเอกไว้1ชิ้นแล้วก็ในอนาคตแบบพอมายุคปัจจุบันก็นางเอกก็ยังทำเล่นอยู่นะคะเป็นปกติแล้วก็เอามาทำเป็นพวงกุญแจจนคุณหมอเราไปเห็นว่าแบบเอ้ยนี่มันคนเดียวกันนี่นาก็เลยเริ่มหวั่นไหวและเริ่มลุกเริ่มจีบแบบว่าจากคุณหมอติ่มๆนิ่งๆไม่เคยมีความรู้สึกใดๆเป็นแบบน้ำแข็งก็เริ่มตามจีบไล่จีบแบบหนักมากแล้วก็แบบจนสุดท้ายก็คือนางเอกก็ใจอ่อนแล้วก็ตกหลุมรักคุณหมอนะคะแล้วพอแบบหลังๆพอช่วงนางรักกันแล้วอะพระเอกเราไม่สามารถตรวจแบบหน้าอกนางเอกของเราได้อีกแล้วเพราะว่าใจสั่นมือสั่นไปหมดเลยจ้าต้องเอาไปให้เพื่อนที่เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งช่วยตรวจเอ็นดูเป็นเอ็นดูพระเอกใครอยากตามมาดูเรื่องนี้นะคะฟินฟินจิ้นจิ้นรับประกันเลยจากทั้ง3เรื่องนี้นะคะถ้าเราจะให้เราจัดลำดับนะคะในการดู Begin Again ก่อนเลยค่ะ1แล้วก็ Intense Love นะคะตามมาแล้วค่อยมา Love is Deep ค่ะฟินจิ้นมากทั้งหมดน่าจะมีประมาณ24ตอนทุกเรื่องนะคะเป็นหนังแบบที่แบบว่ามีตอนกำลังพอดีดูได้แบบฟินฟินฟินทุกตอนนี่ดูแบบว่าเรื่องละ2วันก็จบแล้วอะตาดำแบบเป็นหมีแพนด้าไปหมดแล้วเนี่ยใครอยากให้รีวิวซีรีส์จีนแนวไหนเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์มาได้เลยหรือชอบเรื่องไหนเหมือนเรานะคะพิมพ์มาได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ